ก่อนเข้าเรื่องนี่เราต้องแยกให้ออกว่าถ้าพี่มีคำพูดที่ว่า7หารด้วย3กับ7หาร3นี่มัน ต่างกันยังไง ต้องแยก2อันนี้ให้ได้ก่อนว่าคำว่า7หารด้วย3กับ7หาร3นี่ต่างกันยังไง เราจดตัวอย่างตามพี่ก็ได้ งั้นพี่เขียนแล้วนะทีนี้คำแรกเนี่ยคำว่า7หารด้วย3มันหมายความว่า เอาเลข7เป็นตัวตั้ง แล้วก็เอา3ไปหารนี่คือลักษณะนี้นะนี่คือ7หารด้วย3ทีนี้พี่ก็เลยเป็นการจดจำว่าถ้ามีคำว่าด้วย อันหน้าจะเป็นตัวตั้งทันไหมถ้ามีคำว่าด้วยอันหน้าจะเป็นตัวตั้งเช่นสมมุติว่าพี่ยกตัวอย่างว่า เป็น9 9 9หารด้วย4ทีนี้ถ้ามีคำว่าด้วยใครเป็นตัวตั้งนะ เลข9เลข9ข้างหน้าจะเป็นตัวตั้ง มันจะเป็น9ตั้งและหารด้วย4ลักษณะนี้ ก็จำไปเลยว่าถ้ามีคำว่าด้วยอันหน้าเป็นตัวตั้งอันหน้าเป็นตัวตั้ง หรืออาจจะเป็นอันนี้พี่เขียนต่อเลยนะหรืออาจจะเป็น6 6หารด้วย4ก็เหมือนเดิมซึ่งถ้ามีคำว่าด้วยข้างหน้าจะเป็นอะไรนะ ข้างหน้าจะเป็นตัวตั้งก็เป็น6หารด้วย4ลักษณะนี้ ปอนเพื่อนที่ได้14ชื่ออะไรนะคนนั้น
เจครับเจ
เจเดี๋ยวจะไปเรียกถาม
เออ
เจเดี๋ยวเราค่อยจะจำชื่อ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำว่าหารแล้วด้วยพี่เน้นคำว่าด้วยนะอันหน้าจะเป็นตัวตั้งแล้วก็หารด้วยอันหลังแต่ว่าถ้าไม่มีคำว่าด้วย จริงๆชื่อของมัน7หาร3ถ้าไม่มีคำว่าด้วยอันหลังจะเป็นตัวตั้ง แสดงว่า7หาร3นี่มันหมายความว่ามันเอาเลข7ไปหาร3แสดงว่าใครเป็นตัวตั้งนะ ด้านหลัง3เป็นตัวตั้งและเอา7ไปหาร จะเป็นแล้วคือไม่เหมือนกันนะมันต่างกันแค่คำว่าด้วย ถ้ามีคำว่าด้วยอันหน้าตั้งถ้าไม่มีอันหลังตั้งหรือพี่อาจจะยกตัวอย่างเสริมว่า9หาร4 ถ้าเราเจอคำว่า9หาร4มันหมายความว่าเอาเลข9ไปหาร4อันหลังจะเป็นตัวตั้งทันทีก็คือ4เป็นตัวตั้งและเอา9ไปหารแบบนี้ทันไหมต่างกันแค่คำว่าด้วย หรืออาจจะเป็น6หาร4ไม่มีคำว่าด้วยอันหลังเป็นตัวตั้งก็คือเอาเลข6ไปหาร4จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือแยกให้ออก ต่างกันแค่คำว่าด้วยนะถ้าไม่มีก็อันหลังอันหลังอันหลังเป็นคนตั้ง แบบนี้เลย เพราะว่าคือโจทย์มันจะหลอกไงเดี๋ยวหารปกติเดี๋ยวมีคำว่าหารด้วยอะไรอย่างงี้ต้องแยกให้ออกพี่อันนี้พี่จำของพี่เองนะว่าถ้ามีคำว่าด้วยเมื่อไหร่จะเอาอันหน้าเป็นตัวตั้งถ้าไม่มีก็อันหลัง ต้องการเศษไหมเราไฮไลท์คำว่าเศษ คือเขาไม่ได้ต้องการผลลัพธ์เขาต้องการแค่เศษจากการหารพหุนามมันมีคำว่าด้วยถ้ามีคำว่าด้วยนี่ใครเป็นคนตั้งนะ ก้อนหน้าถ้ามีคำว่าด้วยก้อนหน้าจะเป็นคนตั้งแสดงว่ามันเอา x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก 3x ลบ4เป็นคนตั้งแล้วก็หารด้วย x ลบ2ทำไมนะถ้ามีคำว่าด้วยก้อนหน้าเป็นตัวตั้งเหมือน7หารด้วย3 7ก็เป็นคนตั้ง ทีนี้ที่พี่ทำจะทำให้ดู2วิธีวิธีแรกก็คือเป็นการหารยาวคุณไหมการหารยาว วิธีแรกจะเป็นวิธีการตั้งหารยาว คือก้อนนี้จะเป็นตัวตั้ง x กำลัง3จะเป็นตัวตั้งพี่เขียนก่อนนะเขาจะเอา x กำลัง3ลบ x กำลัง2บวก 3x ลบ4เป็นตัวตั้งแล้วก็ x ลบ2จะเป็นตัวหาร แบบนี้ อันนี้คือพี่ทำวิธีแรกให้ดูก่อนนะก็คือเป็นการหารยาว เป็นการหารยาว วิธีการนี้ดูแบบนี้ ให้เราดูตัวหน้ากับตัวหน้าเป็นหลักเช่นตัวหน้าของ ตัวหารเป็น x และของตัวตั้งเป็นใครนะ x กำลัง3เราก็ดูว่า x คูณใครได้ x กำลัง3ก็ต้อง x กำลัง2ใช่ไหมเราก็เขียน x กำลัง2มาก่อน ทันไหมดูตัวหน้าว่า x คูณใครได้ x กำลัง3ก็ x คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง3แล้วเราก็เอา x กำลัง2มาคูณตัวหารทั้งคู่เลย x กำลัง2คูณ x ก็ x กำลัง3ทันไหมแล้วก็ x กำลัง2คูณกับลบ2ได้ลบ 2x กำลัง2แบบนี้ เอาอันนี้นะมาคูณทั้งคู่เลย แต่ถ้าใครจำของเก่าได้ก็ทำได้เลยนะอันนี้ แล้วก็ลบกันลบกัน ทีนี้ตัวหน้าที่เป็น x กำลัง3มันจะหักกับ x กำลัง3แต่ว่าตัวหลังต้องระวังเครื่องหมายดีนะ มันเอาลบ x กำลัง2พี่เขียนแยกดูมันเอาลบ x กำลัง2ไปลบ กับลบ 2x กำลัง2ต้องระวังลบเลขผิดนะลบลบก็จะได้ค่าบวกทันไหมเราก็จะได้ลบ x กำลัง2บวก 2x กำลัง2รวมกันได้บวก x กำลัง2เพราะฉะนั้น ลบกันเนี่ยมันจะเหลือ x กำลัง2แบบนี้ แล้วเราต้องดึงใครมานะ บวก 3x ใช่ไหมมันมีบวก 3x เราก็ดึงบวก 3x ลงมา เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อน แล้วเราก็ดูเหมือนเดิมว่าไอตัวตั้งเป็น x กำลังสองตัวหารเป็น x ก็ดูว่า x คูณใครได้ x กำลังสอง x ก็ต้องคูณกับ x ถูกไหมแล้วมันก็ต้องเป็นบวก x ด้วยแสดงว่ามันต้องเป็นการคูณบวก x เข้าไปเพราะว่า x กับ x ได้ x กำลังสองคือดูตัวหน้าเป็นหลัก แล้วเราก็เอา x ตัวนี้คูณทั้งคู่แบบนี้ ก็ x คูณ x ได้ x กำลังสอง แล้วก็ x ไปคูณกับลบ2ได้ลบ 2x แล้วก็อย่าลืมนะเอามาลบกัน x กำลังสองกับ x กำลังสองตัดกันแต่ว่าก้อนหลังเป็น 3x แล้วก็ลบกับลบ 2x ทันไหม ลบๆก็กลายเป็นบวกมันก็จะได้ 3x บวก 2x ได้ใครนะ 5x แต่ยังไม่ตอบเหลือคนสุดท้ายคือใครนะ ลบ4เราก็ดึงลบ4มาและเราก็มองตัวหน้ากับตัวหน้าเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะไม่ได้คูณค่า x และต้องดูดีๆว่ามันคูณใคร เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อน ตัวหน้าเป็น x ไอตัวตั้งเป็น 5x เนาะ x คูณใครได้ 5x ก็ต้องคูณบวก5จริงไหม ต้องคูณบวก5แล้วเราก็เอาบวก5คูณทั้งคู่บวก5คูณ x ได้ 5x เขียนก่อนนะ แล้วก็5ไปคูณกับลบ2ได้ลบเท่าไหร่นะ ลบ10แล้วเอามาลบกันซึ่ง 5x ตัดกันก็แล้วเหลือก้อนหลังก้อนหลังเป็นลบ4แล้วก็ไปลบกับลบ10มันจะกลายเป็นลบ4บวก10ได้ใครนะ เลข6อันนี้คือเศษ ตัวนี้คือเศษ เพราะว่าคำตอบที่ได้มันน้อยกว่าตัวหารและตัวหารมี x ไอ้นี้ไม่มี x ไงมันน้อยกว่าก็ตอบเลยสิ ข้อนี้เขาถามผลลัพธ์หรือถามเศษนะ ถามเศษซึ่งอันนี้คือผลลัพธ์เขาไม่ได้หาแต่เขาถามเศษก็ตอบ6ให้จดกันนะให้จดกันตอบ6ตอบ6เพราะฉะนั้นเศษในข้อนี้ตอบ6 ไปถ้าเราดูวิธีนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันนานเนาะเพราะว่ากว่าจะได้คำตอบกว่าจะหาเศษคือนานมากแล้วก็อีกทั้งเราไม่ได้ต้องการผลลัพธ์ด้วยใช่ไหมเราต้องการแค่อะไรนะ แค่เศษมันก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งที่พี่จะเรียกว่าวิธีลัดละกัน พี่เขาเขียนเบอร์2นะเป็นวิธีลัด ซึ่งข้อนี้ตัวโจทย์มันเอา x กำลัง3เป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบ x กำลัง2ใช่ไหมบวก 3x ลบ4แล้วก็เอา x ลบ2ไปหารแบบนี้ก็คือหารด้วย x ลบ2ซึ่งวิธีลัดมัน ข้อเสียคือแบบนี้วิธีลัด เราจะไม่ได้ผลหารอันนี้เรียกผลหารเราเรียกคำตอบก็ได้เราจะไม่ได้ผลหารเราจะได้แค่ตัวเศษแล้วก็มันไวด้วยนะข้อดีคือมันไว แต่ว่าพี่ว่าก็ควรจะใช้วิธีลัดเพราะว่า เขาไม่ได้ต้องการผลหารเขาต้องการแค่อะไรนะ แค่เศษ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ เราต้องการเศษ วิธีลัดคือแบบนี้ ให้เราจับตัวหารไอ้นี่คือตัวหารนะไอ้นี่คือตัวตั้งนะให้เราจับตัวหารเท่ากับ0ให้จับตัวหารนะเท่ากับ0พี่เขียนให้ดูก่อนจับก้อนนี้ เท่ากับ0 x ที่ได้คือใครนะ คือ2แล้วถ้าเราอยากได้เศษอ่ะ ให้เราเอา x ที่ได้อ่ะ ไปแทนที่ x ในตัวตั้ง จะได้เศษเลยเอา x ที่ได้ไปแทนใน x ที่ตัวตั้งแสดงว่า x ทุกที่แทนเลข2ให้หมดเดี๋ยวดูตัวตั้งนะตัวตั้งตอนแรกเป็น x กำลัง3เราก็แทน x เป็น2มันจะได้2กำลัง3แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแทน x เป็น2มันมีลบอยู่ไงมันก็จะเป็นลบ2กำลัง2แล้วก็แทน x ที่ตัวตั้งก็เป็นบวก3คูณ2แล้วก็ลบใครนะ ลบ4แบบนี้จะได้เศษออกมา นี่คือแบบลัด จับตัวหารเท่ากับ0พอได้ x เอา x ไปแทนตัวตั้งคำตอบคือเศษทั้งหมดเลย ก็ข้อดีคือไว ถ้าถูกต้องได้6นะมันจะเท่ากับโจทย์พอดี2กำลัง3ได้6หรือได้8ได้8ได้8แล้วก็2กำลัง2ได้เลข4 3กับ2ได้บวก6แล้วก็ลบใครอีกทีหนึ่งนะ ลบ4ซึ่ง8กับ4ลบกันเหลือ4 6กับ4ลบกันเหลือ2บวกกันตอบ6เหมือนกัน เท่ากัน